นั่นพี่น้อง มื้อนี้ ผลงานพ่อคำเพชร ยามเบ็ดสามเพียกสามเส้นพี่น้องได้ปลาตุนกับปลาปากหน่อย สองโตนี่เลยพี่น้อง ได้สองโตเท่านั้นมื้อนี้ <laughs> พ่อคำเพชรบ่มาน พ่อใหญ่แหลมาแล้วพี่น้องพ่อใหญ่แหลมายกลอบล่ะ เพิ่นยกทั้งเทิงก่อนเพิ่นก็จะน้อยเพิ่นก็ลองลงมา มายกไกลๆพ่อคำเพชรนี่ละบาดเนี่ยพี่น้องไปลุ้นพ่อใหญ่แหลต่อครับผมลุ้นพ่อใหญ่แหลต่อเล่าสิมานบ่เนาะ ครับ เอาพี่น้อง เสาร์มื้อนี้เสาร์วันที่สิบห้ากรกฎาคมพ่อคำเพชรกับพาพี่น้องมาลุ้นมาลุ้นพ่อใหญ่แหลยกลอบคือเก่านะครับผม ให้แหลก็มาแต่เช้า <laughs> อยากให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะอยากให้พี่น้องได้ลุ้นนำว่า พ่อใหญ่แหลแล้วสิมานบ่เรายกคั่นพี่น้องหั่นเด้ หั่นเด้พี่น้องมามา พ่อใหญ่แหลเฮา
บ่มาเลยก็ปล่อยลงน้ำคือเก่า
เพิ่นแล้วดำไห้ดำหน้าล่ะ เพิ่นมาแต่เช้าแต่เสี้ยว เอายกขึ้นพ่อใหญ่แหลยกขึ้นมันคือเปื้อคือเปื้อนแต่ละพุ่น
มันบ่สะอาดคักเว้ยเนาะ
เออเนาะ เปื้อคัก ให้จีรีเลย อืม แบบเก่าพี่น้องเอ้ยยกมือได้ก็เฮ็ดเซเว เซเวนี่คือบ่มีปลาพอโตเด้อพี่น้อง เฮ็ดเซเวนี่คือบ่มีปลา เฮ้ย สิเอาหยังมาหมานพี่น้องน้ำบ่ทันขึ้นฮอดเก่า น้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็มีผลมีผลต่อปลาถือลอบถือเบ็ดคือกันเด้อครับ น้ำขึ้นใหม่ๆก็บ่เห็นถือนั่นล่ะพ่อใหญ่แหล่เนาะ มันอึดปลาแล้วซะนะ ปลาอึดแหละ
ไม่แต่ว่าหัน มันบ่ขึ้นกายเก่าก็บ่ถือ
เออแม่นอยู่พวกเบ็ดพวกอันนี้ แม่นเบิดคุอย่างล่ะวะบ่ว่าเบ็ดว่ามองว่าลอบ ลอบกุ้งคือกันได
ปลาเบ็ดถือปลาปลา ปลาลอบกับเขา
เออเขา
ปลาเบ็ดบ่ถือปลาลอบก็บ่ถือ
เขามันมันปลาขึ้นเนาะ
เออมันจังได้
เขามันขึ้นมาได้บ่แม่นว่าปลาอยู่ในหม่องมันพี่น้องมันลอยขึ้นมาแต่ทั้งพูนล่ะ แต่
มันจังได้มากิน
มันลอยขึ้นมาหาอยู่หากิน
หยังแล้วก็มันก็จัง
มันจังมากินเบ็ดมาเข้าลอบเฮาได้พ่อใหญ่เหลเราว่า ผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นพาว่าเราก็ว่านำเขา แม่นความเล่าหั่นแหละ ของปลามันขึ้นมาเรื่อยๆถ้าน้ำลดน้ำบกนี่ปลามันก็อยาก บ่อยากขึ้นเนาะ เขาหาอยู่น้ำวังน้ำเวิ้งไปถ้าน้ำบก บ่บ่แล่นบ่ขึ้นว่าง่ายๆซะพี่น้องตามที่เพิ่น เคยหาเคยสังเกตเบิ่งเนาะ กะซั่นตัว เอามาลุ้นมาลุ้นอีกนี่ เพิ่นยกคู่มือละพ่อใหญ่แหล่พ่อใหญ่พ่อใหญ่คำเพชรก็จอบทายแต่พ่อใหญ่แหล่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาลุ้นพ่อใหญ่แหล่ลุ้นเฮาลุ้น
เราทายคนสิได้ปลาบ่
เออตัวโอ้ยสิมาเอาลาวขึ้นมาที่พี่น้องพุ่นแอวมันสิยั่งบ่เจ้าเอ้ย หยี่ใส่ เบิดเท่านั้นพ่อใหญ่แหล่ ฮะถือให้เล่าแค่นี้นะพี่น้องเอ้ยถือให้พ่อใหญ่แหล่เฮาแค่นี้ อุ้ยคือเกี่ยงดีแท้ต้นนี้หั่นมีปลาอยู่ก็บ่จัก มันงาใหม่เนาะมันหนักเนาะ มิดตีละพี่น้องเอ้ยมิดจีรีละหั่นเฮ้ เห็นดีแดดๆอยู่ปลายังล่ะพ่อใหญ่แหล่
ปลายังนะบักหางแดง
โอ้ยตัวเก่าแต่ว่านนี่พุ่นล่ะเจ้าบ่เอามัน <laughs> ตัวเก่าหั่นล่ะพี่น้องเราบ่เอาแต่เมื่อวานมันก็บ่ออก มันออกบ่ได้เด้ ปลาหางแดงก็สิแม่นปลาเวียนไฟหั่นล่ะ แต่ว่านนี่บ่ล่ะพอก็เพชรจืออยู่
บ่ได้เอาเพิ่นเลยแต่ว่า
อืมบ่ได้เอาแต่ว่าน อืม อ้าวพี่น้องแล้วก็ถิ่มลงอีกคือเก่าเด้อ <laughs> ยกขึ้นบ่มีปลาก็ถิ่มลง ถิ่มมันง่ายอยู่ดอกแต่ว่าตอนยกนี่ติ
เนาะ
เออมันทรมาน บ่เอาเนาะมื้อนี้เนาะได้ไม่แค่เสียนไม่แสมาสิเขียนพอดีหั่นลูกพี่ เอาเขียนมาแน่ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำว่าวิธีทำความสะอาด ลอบสะอาดแนวนี้แนวใดเพิ่นถิ่มไม้สละบาท เออเพิ่นเด้เพิ่นทำความสะอาดพี่น้องมันหนักนำ อันเศษ ไม้เศษดินเศษหยังล่ะมาเปื้อมาหยังมันก็ทำให้มันหนักนะพี่น้องดึงขึ้นมาก็ยาก
<coughs> เอาอยู่บ่
เอาตัว ปลาไว้มันสิจอยได้ เอาซาลูพี่เอาซาสองมือแล้วเด้เอาไปตื่มกับหมูมัน
หาล่อเอาปลานั่นไปยัง
หล่อบ่ครึ่งบ่
เออ
แล้วแต่ดอกเห็นปลาหน่อยมันเขามากินปลาหน่อยเนาะ
เออ
ขนาดเลย
ปลาใหญ่กินปลาน้อย
เออเพิ่นขังปลาไว้ในหัน สองโตมันถือก็บ่เอาเพิ่นว่าเอาไว้หล่อปลาเครื่องใหญ่ เอาจอยเบิดละปลาเวียนไฟสองโต ถิ่มลงอีกแล้วพี่น้องถิ่มลงอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้คนที่ตกน้ำน้ำใดหันใด เออคนตกน้ำน้ำหล่อละห่วย หัวขวนได้ข่อยก็บ่เป็นหยังดอกมันน้ำตื้นๆพี่น้องสิหัวนี่ติผู้ผู้ถ่ายคลิปนี่แหละสิหัว เนาะ โอ้เอามาอีกลังนี่ น้ำขึ้นอยู่พี่น้องมื้อนี้ เกือบท่วมรอบลังนี่ของพ่อใหญ่แหล่เนาะ
น้อยหนึ่ง
ขึ้นสิบเซนนี่แหละบ่ขึ้นหลาย
ประมาณนี้แหละ
หาเส้นสิบเซนนี่แหละน้ำขึ้น เอาตัวนี้อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ดึงพ่อใหญ่แหล่ดึงเฮา ดึงขึ้นดึงขึ้น
ด่วนขนาดได้เรือนี่ก็ดี
อ่าก็ธรรมดาแหละมันอยู่น้ำหนามหากมันบ่มีเว้ยมันก็ตีงแน่แล้วเว้ย อ้า มีอ่ามีเฮมี อันนั้นแน่แม่
เอ้ย
ปลาเป่าโตเก่าหั่นลูกพี่เอ้ยบ่ทันออกอยู่หั่น
โอ้ยปลาเป่าตัวเก่าอีกแหละ
อืม ปลาเป่าโตเก่าหั่นพี่น้องขาวๆหั่นปลาเป่า บ่ออกบ่แล้วมันเข้ามามันก็ออกบ่ได้เนาะ
อืม
บ่ออกปลาเป่าตัวเก่าบ่มีปลาหยังมาแซมเลย บ่มีปลาหยังมาเพิ่มมาเติมอย่างกี่หลายกับปลาตองตัวละโลสองโล ถือให้พ่อใหญ่แหล่นี่ก็บ่ถือ
โอ้ยเป็นจังใดดีเอามันออกก็นะมันย่านปลาเป่านี่บ
เอามันอ่อกแน่ปลาเป่าหันสร้างมันมันอย่ามันกัด อย่ามันกัดเสือกเจ้ามันกัดหลอบเจ้าขาดได้
คักมันแล้วขัดกับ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 ละเว้นนี่
อืม อันนี้เสียงมันหองแกบแกบ นี่พี่น้อง
ห่วยมันออกเลยตัว
มันออกนี่แสดงว่ามันกัดออกบ่
โอ้ย่านแม่นอยู่
มันถือปองขาดได้หันลูกพี่
โอ้ย
นานเจ้าสิว่าแต่ค้างไหวค้างไหวมันกัดมาหลายมือแล้ว มันออกเองพี่น้องปลาเป่าแสดงว่าหลอบพ่อใหญ่แหล่ขาด
จักขาดมองได้เด้บานลอยออกมองได้เด้
หรือมันมันทำโตรีบแล้วมันออกบ่ มันบ่พองบ่จักแหละ
มันออกว่างไหนเนี่ย
นี่ก็ไปอีกปีนมาอีก เออนั่นแหละลูกพี่นะวางนั่นแหละเรื่องกันมาเออ แสดงว่ามันบ่ขาดมันคือออกได้วะ
มันบ่ได้กินอาหารอะไรแล้วมัน
มันจอย
จ่อยปุดบ่
อืมก็มันมันมันแหวบโตเขามันสิออกตะกี้มันคือบ่แหวบแต่มันอยู่มันยังหอจะหอดมันนี่อีกเนาะ
อืม
เอ้ย เอาบ่ได้กัดแต่ขาดเอาลูกพี่ อืม ปล่อยมัน
เสือกบ่
ปล่อยมันโหลดลูกพี่ แต่ว่าบางคนก็เจ้าก็เอาไปปิ้งกินได้ ข้อยเห็นอยู่ได้ เนี่ย โธ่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 ถือหลังเทิงบ่หั่น ใส่โธ่โธ่พี่น้องเพิ่นยามมาละสี่หาหลังเพิ่นได้แต่บ่ปาก โอ้ยเพิ่นอย่าแหล่มานน่ะเด้ถืออยู่หลังเทิงบ่ลูกพี่
ล้างเทิงล้างเทิง
อู้กุ้ยบาดนี้โซ่โซ่โซ่ นานเพิ่นจะแหล่มานปะปากพี่น้องได้อยู่โลปลายเนาะ
นั่นละโลนึง
โธ่
บ่ถึงบ่
ถึงโลหั่นโอ้ยเว้ยโลสองขีดอย่างกี่หลาย อืมโลสองขีดได้ลูกพี่โธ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 ่ โอ้เพิ่นมานแต่ลังแหลกพุ่นเนาะ เพิ่นยามลังแหลกพี่น้อง สองลังพอคำเพชรมาถ่ายคลิปเพิ่นนี่บ่เพิ่นบ่มาน โธ่มื้อนี้พ่อใหญ่แหล่ได้ลาบได้ซอยแล้วเว้ยถืออยู่เทิงพุ่น นาน รอบจะมีจักหลัง
หาลังลังหกอยู่ที่โคกพุ่นเนี่ยนี่
หาหลังพี่น้องถือหลังแหลกหรือหลังที่สอง
ลังที่เหลือ
หลังที่แหลกพี่น้องเพิ่นใส่มาแต่พุ่นได้ พุ่นแต่พุ่น แต่ล่วงเพียกเพิ่น ใส่ลงมาอันนี้หลังที่ สามที่สี่ที่ห้าที่อยู่นี่เนาะโถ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  ฮะดีใจนำละพ่อใหญ่แหล่ ถ้ามันขายก็ได้ค่าน้ำมันรถเที่ยวลงมาอยู่
นั่นแหละ
มันอาจสิบ่ขายที่สิเอาไปซอยที่นี่
คักมันแหละ
อาหารเช้าลูกพี่เอาได้แล้ว อ่ะเอาพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่แหล่มานแล้ววันนี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจคือเก่าละครับที่เขามารับชม ช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขง อืม รอบสองหลังสามหลังอยู่นี่มันบ่มานมันมานอยู่หลังที่แหลกคนพี่น้องพ่อคำเพชรบ่บ่ บ่เห็นหลังเพิ่นยกตัวมันมานเนาะแต่ว่าก็ดีใจได้ปลาปากปลาปากพี่น้อง พ่อใหญ่แหล่มานแล้วมื้อนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่มารับชม
อ้าว
ขอบคุณหลายๆขอบคุณพ่อใหญ่แหล่นำ
สิพอเดือนแล้วยังบ่ทันเห็นหยังเลยเขาบ่เห็นนี่เราก็
ที่เป็นพระเอกช่องพ่อคำเพชร
คน
ฮะ
เขาบ่เห็นนี่ละว่าสิพอเดือนแล้วว่าซั่นดอก
เนาะ
อืม
อย่าไปปนได้ลูกพี่ซอยโลดแซ่บๆโลดเด้อลูกพี่เด้อ ซอยได้ไปหาปนหาเป็นได้เว้ย
<laughs> ปนปนปะตองนี่นายตายได้ติ
ปนปลาตองปลาปากบ่บ่บ่กลางลาย <laughs> มีแต่ซอยกับลาบเท่านั้น อ่ะ ฮะเบิ่งพ่อใหญ่แหล่ถิ่มก่อนจังลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
ปนปะตองว่า
แหน่บ่ได้ถิ่มตัวนี้ว่างไปโหลดว่ามันอยู่หิมฝั่ง ว่างไว้ว่างไว้
ละ
ได้โซ่แล้วพ่อใหญ่แหล่ได้แล้วปลาปาก ได้ลาบได้ซอยแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
พอได้อยู่ได้กินถ้ามันได้บ่หลายเนาะลูกพี่เนาะ
นั่นแหละ
ได้หลายก็ได้ขาย บ่ได้หลายก็เอาไว้ลาบไว้ซอยสู่ลูกสู่เมียกินเจ้าของเองนำนี่ละ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆเฮาก็บ่ต้องซื้อ อันนี้ปลาเป่าเนาะ โธ่พูดพี่น้อง ปลาเป่าฟงดงขึ้นมา แต่ว่าเขาเจ้าเอาไปก่อเอาไปปิ่งอยู่ได้บางคนก็เห็นอยู่ได้
อย่าปล่อยมันลงน้ำนี่มันสิเข้าอยู่เด้
ที่เขาอยู่บ่
ไว้คักมัน
แสดงว่า ทีมขึ้นมานี่เจตนาอันให้มันอยู่ข้างโคกที่สนะ
คักมัน
โอ้พี่น้อง
ข้างโคกไว้
พอใหญ่แหล่เราสั่งปลาเป่า สั่งแล้วมันกัดหลอบกัดยังโมที่เป็นพองขึ้นแล้วพี่น้อง
กัดหำเจ้าของหั่นติ
ปุ่นพองขึ้นพองขึ้น อันนี้เพิ่นเอิ้นปลาเป้า ถิ่มลงไปมันก็กัดหลอบพ่อใหญ่แหล่เด้นี่
ว้าย
เราบ่ได้ถิ่มนี่เราถิ่มขึ้นโคกเราสั่งมันปุ่นน่ะแขวมัน แขวมันก็แท้ๆได้เราสั่งมันเราสั่งปลาเป่า
กัดหลอกหมู่เบิด
มันกัดหลอบเรา เฮ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง เดอันนี้เขามันกัดโผดโผดเลยลูกพี่เอ้ย
ว้ายคักมันแหละ
หญ้านี่เขาเดเขาปากมันนี่ มันโผดมันกัดอีหลีแล้วแขวมันคมแท้ๆได้นี่ ป้าแบบนี้บ่ลูกพี่เนาะ
ปลาอย่างเงี้ย
เออ
เป็นว่ามันก็คลายลายลงน้ำลงมันบ่จัก ดิ่นไปดิ่นมา
ว่า คันว่าบ่อยากให้มันลงก็เอาถิ่มขึ้นเทิงโคกอีกพุ่นแล้ว
เออเอากินไปดีไง
นาน เอา นี่เด้ออยู่นี่เด้อ นะ มันอยู่บ่ไกลดอกถ้ามันอยากลงก็ให้มันลงคนอย่างเหลือเราสั่งมันพี่น้องมันสิเข้าหลอบเราอีก <laughs> เอาครับผมเอา